Hello everybody นะคะทุกคน สวัสดีหัวใจดวงน้อยๆในณตอนนี้กันด้วยนะคะ เอ่อ ท่านแมลงสาบวันนี้ฉันชื่อจิ้งจก <laughs> อัดอยู่ตอนนี้ เออไม่ต้องสอง ไม่ต้องสองจอ <laughs> อันเนี้ยมันเป็นบ้านเพื่อนที่แบบ เออ นั่นแหละ เพื่อนเปิดสถานีรับเลี้ยงเด็กทุกคนจำได้ปะหรือคนละคน <laughs> คนเดียวกัน คนเดียวกันแหละ แต่ว่าเนี่ยแหละ มันก็อยากจะมารีวิวนะ นี่ก็จะเป็นทางเข้า แล้วพอเข้ามามันจะเป็นแบบนี้เลยทุกคน คือสีสันจะใสมาก ตรงนี้เป็นมุมเรียนรู้เด็กๆนะจ๊ะ จะมีหนังสือหลากหลายมากมายให้เด็กๆได้อ่านเต็มที่นะคะ เด็กเด็กๆเนี่ยก็จะแบบมีความรู้และฉลาดนะ มีโต๊ะให้อ่านหนังสือนะคะ เอ่อ แล้วก็มีที่ให้เล่นตรงนี้ เดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกันนะ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์นะคะ ที่แบบว่าคุยจะมีเด็กมาสมัครอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้มีคนมายืนตรงนี้ค่ะทุกคน เป็นคนเฝ้านะ คนเฝ้าก็แบบว่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาฝากเด็กไว้ที่นี่เหรอคะ จะกี่วันดีคะ หนึ่งชั่วโมง เอ่อ หนึ่งนาที หนึ่งนาทีได้แล้ว หนึ่งชั่วโมง หนึ่งวัน หนึ่งเดือน หรือหนึ่งปีดีคะ โอเค นานเกินไปนะคะ เด็กน่าจะไม่อยู่ เอ้า พวกเธอไปไหน แตงในใครล่ะ กับแมลงสาบ พวกเธอเปิดประตู เออ นั่นแหละ ยังรีวิวไม่จบเลย โอเค โอเค ก็ได้ ก็ได้ โอ้โห เฮลิคอปเตอร์ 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 พวกเธอจะไปไหน ฉันว่าเดินดีกว่า เฮลิคอปเตอร์น่ะไม่ได้เรื่องเลย เฮลิคอปเตอร์ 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 พวกเธอรอด้วย โอเค ได้นั่งด้านหลัง ต่อท้ายไปจ้า ไปกันเลย ไปกันเลย ยังรีวิวไม่ทันหมดเลยอะโห เอาแต่โม้เยอะใช่ไหม นี่พวกเธอจะไปไหนกันน่ะ อย่าบอกนะว่ารถน้ำมันหมด เอ่อ จะมาซื้อของงั้นเหรอ โอเค เอางั้น <laughs> เออนี่กินไอติม นี่เธอจะกินตามใจมากไปแล้วนะ เธอก็ซื้อมาไม่ใช่เหรอ ก็ฉันก็อยากกินเองด้วยอ่ะ เยลแมลงสาบเอ้ย ยายจิ้งจกเอ้ย <laughs> โอ๊ย เดี๋ยวฉันขอซื้อขนมหน่อย โอ้โห ฉันรู้ว่าเธอจะต้องกินคนเดียวหมดแน่นอนภายในสองวันน่ะ เธอจะต้องกินหมดอย่างแน่นอนน่ะ โอ๊ย เธอทับฉันหมดเลย ฉันจะกินเครื่องดื่มชูกำลังด้วย โอ๊ย ไม่เอา ไม่เอานม เอาเครื่องดื่มชูกำลังซื้อมากับน้ำเปล่า เอาโคคาโคล่าด้วย โอ้ย ฉันจะเอาให้หมดเลย นี่เธอเหมาเลยดีกว่าไหมเนี่ยฮะ เอิมเหรอ ฉันเอาแค่นี้ไม่ถือว่าเหมาหรอก เนี่ยฉันเหมาร้านแล้วเนี่ย เออจริง เกือบเหมา เกือบเหมา ฉันจะกินเครื่องดื่มชูกำลังถึงมันจะไม่ดีต่อเด็กก็ตามอะนะ อะไรของเธอเนี่ย อะไรอะ อะไรอะ ถุงเหรอ ถุงซื้อของนี่ว่า โอ๊ย <laughs> วุ่นวายอะ คือดื่มเครื่องดื่มชูกำลังก่อน ตอนนี้คือบอกเลยว่า โอ๊ย หมดแรงมาก เดี๋ยว เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันเดินกลับบ้านดีกว่า อุ๊ จริงด้วย ฉันมีมันอยู่นี่นา เดี๋ยวนะ ใช่แล้ว สเก็ตบอร์ดคู่ใจ โอ๊ย ถูก ถูกมาก วันนี้เราจะมาทำ activity อะไรกันบ้างนะเธอ วันนี้เราจะมาดูหนังกัน หุย หนังอย่างเท่ แต่ Brookhaven Understate อะไรอะ <gasps> Enter Code Code ไปหาความลับกัน นี่ ไปหาความลับกันไหม เออ นี่พวกเธอจะไปหาความลับกันไหมแล้วดูท่านั่ง โอ้โห ท่านั่งคือแบบเอาความจริงเถอะ นั่งขนาดนี้เนี่ย แบบไปนั่งที่โซฟาดีกว่า มีหลายประตูนะ เราจะหา เออ เราจะหาโค้ดนะคะทุกคน อ่า เราจะหาโค้ดมาใส่แล้วเปิดหนังดู มามามาอ๋ออ๋อเรารู้แล้วโอเคมา เรามาบ้านร้างกันดีกว่า เออฉันขอดื่มน้ำก่อนก็แล้วกันนะ จะกินน้ำอัดลมเยอะไปก็ไม่ดีเห็นว่าไป โอ๊ย รถ รถ เอาอันนี้พอได้แล้ว มี drive thru ด้วยเหรอ อ๋อ แล้วรถไปไหนแล้วเนี่ย ห้องคนไทย โอ้ เฮ้ย เจอคนเป็นอดัมต่ำเป็ด คืออะไรอะ ไม่เห็น เหรอ ฉันขอขับบ้างนะ คุณเธออ๊ะ เดี๋ยวนะ อึ๊บ ฉัน ฉันขอโทษ ฉันลืมทางนะ แป๊บหนึ่ง อึ๊บ เอาห้าสิบห้าไปเลย สปีด แตงล่ะ ดูหนังเดี๋ยวค่อยไปรับ <laughs> แตงดูหนังอยู่ เดี๋ยวค่อยไปรับ มา ไอติมฉันละลายหมดแล้ว อ่ะ เก็บไว้บนรถนี่แหละ ขนมก็เก็บไว้ด้วย ให้เหลือแต่ เครื่องดื่มชูกำลัง เอ่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าว ไม่ใช่แล้วยังไง เธอเอ๋ย คุณเธอมันมีรหัสลับ <gasps> ตามมา โอ้โห บ้านเก่าอ่ะ เห็นไหม อยู่ในนี้ นี่ เจ็ดห้าห้าห้า เจ็ดห้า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  โอเค เจ็ด ห้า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  เราจะได้รู้ความลับของบ้านหลังนี้กันแล้วนะคะทุกคน เจ็ดห้าห้าห้า โอเค กลับไปที่เดิมเลยจ้า น้ำพริก ใช่ไหม <laughs> ลืมชื่อ จะเรียกเป็นแมลงสาบก็ดี เออ จะเรียกเป็นแมลงสาบก็ได้นะ เอาไป เจ็ดห้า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 ใช่ไหม เจ็ดห้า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  เออ เจ็ดห้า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  ก็แบบ เราจะไม่ได้ว่าเคยเอาความลับนี้ลงช่องหรือเปล่า แต่ที่แน่นอนก็คือไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะทุกคน ความลับนี้น่าจะยังไม่เคย เออ นั่นแหละ กดยังไงนะ กดใส่โค้ดยังไงนะ เดี๋ยว เออนั่นไงนั่นไง มาแล้ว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  เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอนั่งตรงนี้โอ๊ยเธอ โอ้ วิดูเหมือนว่าคนเศรษฐีคนเนี้ยเขาจะขุดหาทองนะ จริงด้วย เฮ้ยเขาเจอทองอ่ะ อย่าเพิ่งนอนกันเด้อ โอ้ยเขาขุด ขุดแล้วไปเจอทองอ่ะ แถวไหนอ่ะ ที่รู้ก็คือ มันน่าจะมีความลับอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในเมืองเนี่ยแหละ อะไรอะ aura effect อะไรน่ะ Town of Brookhaven งั้นเหรอ ตรงนี้มันคุ้นๆอยู่นะ พวกเธอ พวกเธอคุ้นที่นี่กันหรือเปล่า Hello Mister Brookhaven โอ้ Mister Brookhaven Mister Brookhaven เฮ้ยทำไมเพลงหลอนแบบนี้อะ เพลงหลอนจัง ปะ อืม เกมแมลงสาบ เกมแมลงสาบ พวกเธอจะนั่งกันไม่ได้นะ นั่งกันแบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แตงเธอจะหลับอยู่อย่างนี้ไม่ได้ แตง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะหลับอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยหลับเหรอ ตลกอะ อยู่ดีๆจะหลับแบบนั้นไม่ได้อะ อุ้มไปก็ได้โอ้โห โอ้ยโอ้ยล้ม ล้ม Where are you now เปิดแล้วหนึ่ง ประตูไหนเหรอ ตอนนี้ก็คืออุ้มหนักมากเลย ปั๊มน้ำมัน <gasps> จริงเหรอ มันมีความลับที่ปั๊มน้ำมันเนี้ยเหรอ เอาจริงดิ โอเค สเก็ตบอร์ดคู่ใจ เอ้ย รอด้วย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันไม่ได้จะนั่งด้วย ไหน ดูยังไงอะว่าเปิด ดูยังไงอะเธอ เบี้ยวคำ <gasps> Oh my gosh ทุกคนมันมีอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ ตอนนี้คืออุ้มหนักมาก ฉันขี้เกียจเดินแล้วเธอ โอ้คือที่ลับมาก ใน Brookhaven อะ แตงหลับไปก่อน โอ๊ย เธอรถคว่ำ เดี๋ยวขับดีๆหน่อย เอา อ้อย เอา เอาจริง โอ๊ยเธอ ขับดีๆทำไมเนี่ย เพื่อนตัวตั้งแล้วเนี่ย <laughs> เธอไปล้างรถมา ล้างรถก่อนไหมเนี่ย รู้สึก โขขระเปื้อนมาก เดี๋ยวถือไฟฉายก่อน มันมืด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ใครมันจะไปปล้นอะไรเนี่ยฮะ แผน แผนอะไรเนี่ย ตรงไหน <gasps> เธอ เธอนั่งลงไปได้ยังไงอะ แตง ฉันคงต้องปล่อยเธอเอาไว้ตรงนี้ก่อน หลับไปก่อนนะ ฮะ สองสองสามสองสามสามสี่หนึ่งเหรอ โอเค แล้วแตงคือแบบหลับจริงๆเลยอะ ดูแล้วแตงจะไม่ตื่นนะ ไปโรงหนัง โอเค เราจะรู้เรื่องทั้งหมดของ Mister Brookhaven เหรอ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละมั้ง จ้ะ เธอเข้าไปได้ยังไง คือฉันแบบ Amazing กับเธอมากอะ ความจริงนี่มันรถเข็นโรงพยาบาล แต่ว่าฉันไปยืมเขามาใช้แหละ รถเข็นโรงพยาบาลเนี่ยนะ ได้ยัง นั่นไง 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 โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อก่อน Brookhaven เป็น like this เหรอ แตง เธอจะไม่ตื่นขึ้นหรอ หรือว่าเธอหลับไปจริงๆ ฉัน เธอยืนหลับได้ด้วยเหรอ เธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ โอ้ย Mister Brookhaven เขาใส่ชุดสูทซะแบบสวยเลยนะ แล้วคือแตงจะยืนหลับจริงๆเหรอ เอาความจริงเถอะทุกคนเอ๋ย แตงยืนหลับ โอ้ย ทำไมตอนนั้น Mister Brookhaven ถึงรวยขนาดนั้นได้ล่ะ นี่เป็นความรู้ที่เรา นี่เป็นความลับที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ไปดูประตูแป๊บ อุ้ยไปด้วยไปด้วย โอ้ย อุ้ยเขามีทางลับ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เขามีอะไรผิดปกติแน่ๆ รับลมคมในมาก เอาความจริง แตงมา แตงมาอย่านอนหลับ แตง แตง อ้าว แตง แตงฉันทิ้งเธอไว้นี่แล้วนะ เธอจะเอาแต่หลับอย่างนี้ไม่ได้ ตรงไหนอะ ตรงไหน ตรงนั้นเหรอ คงต้อง คงต้องตามน้ำพริกสุดแสนจะฉลาดไป ไหนอะ หาไม่เจอ ไปทะเลต่อเฮ้ยเธอไปรู้ความลับพวกนี้มาจากไหนเนี่ยเป็น เป็นคนเก่ง อ่ะเจอกัน โอเค ตอนนี้ก็ที่รู้ก็คือทิ้งแตงไว้ให้นอนหลับอยู่ในโรงหนัง ก็หลับอยู่อย่างเงี้ยแหละ แตงหลับอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแตงไม่ใช่แตง หืมชื่อแตงหลับอ่ะ แตง เธอมากับฉันก่อน <laughs> กลับมาก่อน โอเคโอเค ต้องเข็นไปแบบนี้แหละ โอ้โอ้ยล้มล้มล้มช่วยด้วย โอเคไปไหนไปไหน โอ้ยโอ้ย ชนอะมันชนอะเธอเอ๋ย ไป แตงทะลุออกมาข้างนอกเลย เธอจะมองทางเห็นไหม เอาบัตรก่อนไป บัตรอะไรอะเธอ บัตรอะไร อืม ไหน บัตรไหน อ๋อ ไอข้างบนนี้ โอ๊ย ฉัน ทำไมอ่ะ แตง แตงเข้าไปอยู่ข้างในอีกแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เธอจะยืนหลับแบบนั้นไม่ได้นะคือ คืออะไรอ่ะมายืนหลับแบบนี้ แตงเธอมาให้ฉันอุ้ม โอเค เดี๋ยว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  รถใครนั่นน่ะรถใครบ้างนั่นน่ะ รถใครน่ะแล้ว น้ำโอเคน้ำพริก ฉันก็กำลังจะถามอยู่เธออยู่ไหน แกอยู่ไหน ค่อยบอรู้เด้อ ทำไมฉันไม่ได้อะไรเลยอะเธอ เธอได้คนเดียวเลย ฉันไม่รู้ความลับอะไรเลย เดี๋ยวฉันขอพกปืนด้วย เดี๋ยวกลัวมีสัตว์ประหลาดไง จะได้ปกป้องทุกคนทันไง มา โอเค แตงหลับแล้วอะ <laughs> แตงหลับอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เขาก็ไม่ได้ทำอะไร โอเค ไปทะเลอ๋อแต่ในทะเลฉันเคยเห็นรูลับอยู่นะ แต่มันต้องเอาการ์ดไปด้วยเหรอ หรือว่าคนละที่กัน น่าจะคนละที่มั้ง โอ้ยคนละที่ คนละที่จริงๆด้วย ตรงไหนอ่ะ อุ้ยน่ากลัว มาอย่างนี้มืดๆตอนดึกเหรอ เฮ้ย Temperature stable คืออะไรอ่ะ หู Temperature stable จะรู้ไหม ต้องใส่ชื่อตัวเองเหรอ แต่มีคนใส่ไปแล้วสองคน ว้า เดี๋ยว ฉันก็นึกว่ามันจะมีอะไรอุตส่าห์พกปืนมาด้วยเนี่ย มันไม่มีอะไรหรอกนะ แต่ว่ามีคนใส่ชื่อไปแล้ว รอด้วย เปิด โอ้โหเราหาจนเช้าเลย หลับแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ฉันขออนุญาตหลับแป๊บนึง อะไรเนี่ย โอ้หน้าปีศาจ มา หลับละ อ๋อ <laughs> กลายเป็นหลับแทนนะคะทุกคน เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเนี่ย เออ งั้นเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปนอนก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย